ผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ อย่าหยุดสวยแม้ว่าจะอยู่บ้านก็ตามนะคะ ซึ่งการที่จะเข้าร้านเสริมสวยในยุคโควิดแบบนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงและอันตรายนะคะ เราก็จะต้องมาดูแลตัวเองดีกว่าเนาะมาฝึกการทำสีผมด้วยตัวเองนะคะที่2เลือกใช้นะคะ จะเป็นแบบเนื้อครีมค่ะ เพราะว่าเขาจะมีสีค่อนข้างชัด แล้วก็ติดทนมากกว่าแบบเนื้อโฟมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง ladyPchannel อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะสองจะมาแชร์ทริคและไอเดียการทำสีผมด้วยตัวเองนะคะ ช่วงนี้นะคะเราอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ เราก็จะต้องดูแลตัวเองวนไปค่ะทุกคน ผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ อย่าหยุดสวยแม้ว่าจะอยู่บ้านก็ตามนะคะ ซึ่งการที่จะเข้าร้านเสริมสวยในยุคโควิดแบบนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงและอันตรายนะคะ เราก็จะต้องมาดูแลตัวเองดีกว่าเนาะมาฝึกการทำสีผมด้วยตัวเองนะคะง่ายๆเริ่มแรกนะคะ2เนี่ยก็จะสั่งสีทำผมนะคะ จากออนไลน์มาเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่า2จะไม่ออกนอกบ้านอยู่แล้ว2ก็จะมาแชร์ทริคไอเดียที่2ทำเองเป็นประจำนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ทำผมเกล้าผมง่ายๆไปสังเกตว่าสีผมของ2เนี่ยเริ่มตรงโคนเนี่ยดำแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกแบบเอ๊ะเราอยากจะเปลี่ยนสีผมแล้วล่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยลองมาแชร์นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราควรจะเตรียมและมีนะคะก็คือสีผมนั่นเองซึ่งสองจะสั่งเป็นตัวนี้มาค่ะทุกคนยี่ห้อนี้เนี่ยสองชอบอยู่อย่างหนึ่งคือเขาจะมีอุปกรณ์มาในกล่องเนี่ยเรียบร้อยนะคะ มีขวดสำหรับผสมเสร็จสรรพแล้วก็ขวดของเขาก็จะเป็นแบบหวีค่ะ ซึ่งเราไม่ต้องยุ่งยากในการจัดหาอุปกรณ์เลยนะคะ แล้วก็สองจะเลือกเป็นแบบเนื้อครีม เพราะว่าเขาจะมีความติดทนมากกว่าเนื้อโฟมนะคะ แบบโฟมเนี่ยสีชัดแจ่มก็จริงแต่ว่าสีจะหลุดเร็วค่ะทุกคน แต่แบบครีมเนี่ยสีจะอยู่นานแล้วก็ติดทนนานมากกว่าค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะสองก็เคยทำมาหลาย ๆ แบบแล้วละเนาะส่วนของผมยาวหรือผมหนาสองนี่จะซื้อมาเลย2กล่องนะคะ ทุกคนเหลือดีกว่าขาดนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราทำไปแล้วแล้วเกิดแบบว่าเอ้ยผมน้ำยาไม่พอหรืออะไรเงี้ยค่ะทุกคนเราจะได้ไม่ต้องกังวลค่ะทุกคนตัดสินใจซื้อไปเลยค่ะ เตรียมมา2กล่องเลยนะคะ ซื้อเป็นสีน้ำตาลมอคค่าค่ะทุกคน เพราะว่าอยากได้เป็นแบบสีน้ำตาลธรรมชาติธรรมชาติอ่อนๆนิดนึงเนาะวันนี้นะคะสองก็เลยจะมาแชร์ทริคเล็กน้อยสำหรับการเตรียมตัวในการทำสีผมให้นะคะ ส่วนตัว2เนี่ยก็จะมีเตรียมในส่วนของครีม เพราะว่าเราจะต้องมีการป้องกันการที่จะสีจะติดนะคะ ในส่วนของหลังใบหู หรือร่างกายในส่วนของใบหน้าต่างๆนะคะก็จะมีโลชั่นบำรุงผิว เป็นวัสลีนก็ได้ค่ะทุกคน วันที่จะทำสีผมนะคะ งดสระผมอย่างน้อย1วันนะคะ ทุกคนเพื่อให้สีผมเนี่ยติดทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำสีผมนะคะสองจะแบ่งผมเป็นช่อๆเริ่มจากท้ายทอยผมของเราก่อนนะคะเพราะว่าเคยศึกษามานานแล้วค่ะเขาบอกว่าในส่วนของท้ายทอยเนี่ยเป็นสีผมจะค่อนข้างติดได้ยากนะคะดังนั้นเนี่ยเริ่มจากท้ายทอยก่อนแล้วก็แบ่งผมเป็นช่อๆนะคะทีละชั้นทีละชั้นอย่างใจเย็นนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่า เริ่มมือใหม่นะคะก็อยากจะให้ค่อยๆทยอยแบ่งทีละชั้นทิ้งไว้ตามระยะเวลาข้างกล่องเลยแต่สำหรับผมหนาสองจะทิ้งไว้เลย30นาทีนะคะทุกคนแล้วก็ในส่วนของหลังจากที่เราเปลี่ยนสีผมไปแล้วเราจะต้องบำรุงผมด้วยทรีทเมนต์หรือครีมบำรุงบ่อยๆนะคะเพราะว่าป้องกันผมเสียด้วยและไม่ควรทำสีผมบ่อยมากเกินไปนะคะเอาละค่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนของผลลัพธ์ที่ได้นะคะขึ้นอยู่กับสีผมเดิมนะคะทุกคนตามชาร์ตข้างกล่องเลยค่ะ การผสมน้ำยาแนะนำอย่าเพิ่งเปลี่ยนเป็นหัวหวีแปรงนะคะทุกคนให้ผสม2ตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะให้สีเข้ากันก่อนแล้วถึงจะเปลี่ยนเป็นหัวแปรงนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะสำหรับที่จะทำสีผมแล้วนะ ปิ้งไปเลยนะคะแล้วก็ไปชมสีผมหลังทำพร้อมกันค่ะปิ้ง สองทิ้งสีไว้30นาทีแล้วก็ตอนนี้ก็สระแล้วก็ไดเรียบร้อยแล้วนะคะสีผมที่2ได้เนี่ยก็ค่อนข้างสว่างขึ้นมาสังเกตจากคิ้ว2จะเริ่มเข้มขึ้นแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้นะคะส่วนที่2ได้เนี่ยก็ค่อนข้างทั่วนะสองทิ้งไว้ประมาณ30นาทีแล้วก็เกลี่ยจนทั่วเคล็ดลับที่2จะไม่สระผมก่อนที่จะทำสี1วันเพราะว่า2ไม่อยากจะให้สารเคมีที่อยู่ในสีทำผมอะค่ะทุกคนทำลายผมของเรามากเกินไปค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีผมมันหรือว่าผมค่อนข้างแบบมันเร็วอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอาจจะสระในวันที่ทำสีก็ได้แต่ว่าจะไม่ลงครีมนวดเลยนะคะเราก็ต้องเป่าให้แห้งก่อน แล้วค่อยชโลมสีผมแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพผมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะวันนี้สองก็แค่มาแชร์ไอเดียเล็กๆน้อยๆเคล็ดลับส่วนตัวที่2ทำเป็นประจำใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย